เงินหายไปไหนเนี่ย
ลูกแก้วหายไปไหนเนี่ย เมื่อเช้ายังอยู่ในนี้อยู่เลย เฮ้ยหายอีกแล้ว
เงินเราหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยพวกนายเห็นไหม
ลูกแก้วเราก็หายเหมือนกันนะ เฮ้ย ช่วงนี้ทำไมของหายเยอะจัง
ทำไมช่วงนี้ของในโรงเรียนเราหายบ่อยจัง เราจะทำยังไงกันดี
เราไปสืบกันดีไหม สืบยังไงกันดี
หาทั้งวันแล้วไม่เจออะไรเลย
เอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
เจอโจรเหรอ
เจอขยะ
เฮ้ยนึกว่าเจอโจร ใครมาทิ้งขยะเรี่ยราดเนี่ยเดี๋ยวเราไปเก็บเองก็ได้เรามีจิตสาธารณะ
ตอนนี้ไม่มีเลยเราไปหาเบาะแสที่โรงอาหารดีกว่า
เธอไปกันก่อนเลยเราไปเข้าห้องน้ำก่อนเราปวดท้องพอดี
เข้าห้องน้ำอะไรตอนนี้น่าสงสัยจังพวกเธอสงสัยกันไหม
สงสัย
ช่วงนี้โรงเรียนเราของหายบ่อยเนาะเขาว่ามีคนขโมยไป คนที่ขโมยไปอ่ะ มันก็คือ
เรา
แล้วเรามีหลักฐานเหรอถึงไปบอกว่าเขาเป็นขโมย ก็มีคนเห็นเขาทำตัวเล่าๆเลยสงสัยกัน
ถ้าไม่มีหลักฐานก็อย่าไปเชื่ออะไรแบบนั้นสิ
เออใช่ใช่
อุ้ยเงินใครเนี่ยหรือว่าเป็นเงินเราเมื่อเช้า นึกว่าจะไม่ได้กินขนมซะแล้วเย่ดีใจจังไปซื้อขนมดีกว่า
ทำไมช่วงนี้ฟอร์ดทำตัวลับๆล่อๆจังเธอว่าไหม
ใช่เมื่อกี้ก็แอบเข้าห้องคนอื่นต้องไปทำอะไรไม่ดีแน่ๆเลย
เดี๋ยวนี้ของยังหายอยู่สงสัยฟอร์ดเอาไปแน่ๆเลย
นี่ตังแซกนี่เมื่อกี้เห็นแซกเดินผ่านทางนี้อยู่เดี๋ยวเอาไปคืนแซกดีกว่า
ขอบคุณมากนะ
ไม่เป็นไร ของของคนอื่นเราไม่เอามาเป็นของตนเองหรอก
ฟอร์ดทำอะไรอ่ะขโมยของเหรอ
เปล่า เราไม่ได้ขโมยหรอก เราเอามาคืน
ใช่ฟอร์ดเงินมาคืนเราถ้าไม่มีฟอร์ดเราไม่ได้กินขนมแน่ ขอบคุณนะฟอร์ด
อ้าวเอาตังค์มาคืนเหรอ เรานึกว่าเธอมาขโมยของ
ทำไมพวกนายถึงคิดว่าเราเป็นขโมย
ก็นายชอบทำตัวลับๆล่อๆดิ ก็นายชอบหายตัวไป แล้วเข้าออกห้องอื่น แล้วของก็ยังหายอีก
พวกเราก็เลยสงสัยนายไง
ตอนที่เราไปห้องน้ำเราเจอของตกนี่ เราก็เลยเอามาคืนเจ้าของไง
งั้นเราขอโทษที่เข้าใจนายผิดนะ
เราด้วย
ไม่เป็นไร ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันนะ
เห็นไหมฟอร์ดไม่ได้ไปขโมย อย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆสิถ้ายังไม่มีหลักฐาน
คราวหลังเราจะไม่ใช่คนง่ายแบบนี้อีกแล้ว
เออ เราด้วย
ปะเราไปซื้อขนมกันดีกว่า
ลบไปก่อนละ
เฮ้ย ตังใครเนี่ย
เราเอาไปซื้อขนมดีไหม
นี่ไม่ใช่เงินเรา เราควรเอาไปคืนเจ้าของนะ งั้นเราเอาไปให้ครูเพื่อตามหาเจ้าของดีกว่าไหม
ไป เราเอาไปให้ครูกัน เออ
A few moments later. One eternity later.